สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับดิฉันสายละเมียดผู้หลงไหลในตัวอักษรค่ะ
และผมสายฮาพลังงานล้นเหลือครับ
วันนี้เรามีหนังสือที่น่าสนใจมาก ๆ มาเมาส์กันค่ะ ชื่อว่าความนิ่งคือกุญแจหรือ Stillness is the Key
ครับผม
ต้องให้เครดิตก่อนเลยนะคะ ผู้เขียนคือคุณ Ryan Holiday ค่ะ
ผู้แปลคือคุณจารุจันทร์คงมีสุข และสำนักพิมพ์วีเลิรน์ครับ
ใช่ค่ะ ใครฟังแล้วชอบใจอย่าลืมไปอุดหนุนฉบับเต็มกันนะคะ
เล่มนี้จริง ๆ แล้วเป็นเล่มปิดไตรภาคของเขานะครับ ต่อจาก The Obstacle is the Way กับ Ego is the Enemy
อ๋อ เป็นซีรีส์เลย
ใช่ครับ แก่นหลักของเล่มนี้ก็คือคำว่าความนิ่งนี่แหละครับ เขาบอกว่ามันคืออาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้เลย
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะคำว่านิ่งอาจจะฟังดูเฉยๆเนาะ แต่หนังสือบอกว่าเป็นอาวุธ
ครับผม โดยหนังสือจะแบ่งความนิ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ก็คือ จิตใจ จิตวิญญาณ แล้วก็ร่างกาย
งั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันลึงกลางส่วนนี้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นสำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่าค่ะ อาณาจักรแห่งจิตใจ
ครับ
คือปัญหานี้ทุกคนน่าจะเจอกันอยู่แล้วเนอะ ทั้งแจ้งเตือน ทั้งข่าวสารดราม่าในโซเชียล โอ้ย สมองวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ในหนังสือเขาเปิดมาด้วยคำพูดของเบลส พาสกาลที่แบบคมมาก
ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าปัญหาของมนุษยชาติทั้งหมด เกิดจากการที่คนเราไม่สามารถนั่งเงียบๆในห้องคนเดียวได้
โห แค่ประโยคเดียวก็จุกแล้วนะคะเนี่ย
ครับ และความนิ่งทางจิตใจที่เขาพูดถึงเนี่ย คือมันไม่ใช่การหยุดคิดนะ
เออ ไม่ใช่หรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่คือการกรองเสียงรบกวนออกไป ให้เราได้ยินแต่เสียงที่สำคัญจริง
อ๋อ เหมือนมีฟิลเตอร์ในหัว
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดในเล่มก็คือเรื่องของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีตอนวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ตอนนั้นมันวิกฤตขนาดไหน
โอ้โห คือโลกอยู่บนปากเหวของสงครามนิวเคลียร์เลยครับ ที่ปรึกษานายพลทุกคนกดดันให้ท่านโจมตีโซเวียตทันที
ถ้าเป็นเราๆคงลนลานไปแล้วนะคะ
แน่นอนครับ แต่เคนเนดีเลือกที่จะช้าลง
ช้าลง
ครับ เข้าไปว่ายน้ำจดโน้ตคำสำคัญซ้ำๆเพื่อดึงสติ คือขัดขืนสัญชาตญาณที่จะโต้ตอบทันที
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลก็คือ ท่ามกลางความตื่นตระหนกทั้งหมดเนี่ย เขามองเห็นทางเลือกที่ 3 ที่ไม่มีใครเห็นมาก่อน จนคลี่คลายวิกฤตได้โดยไม่ต้องเกิดสงคราม
สุดยอดเลย นี่คือพลังของความนิ่งจริง ๆ
ใช่ครับ มันคือการไม่ยอมเป็นเหยื่อของสถานการณ์ แต่เลือกที่จะควบคุมมันจากข้างใน
แต่ทีนี้ก็มีคำถามค่ะว่า การช้าลงแบบเคนเนดีเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของคนที่มีอำนาจสูงสุดหรือเปล่า แล้วคนทำงานธรรมดาอย่างเราๆล่ะคะ การช้าลงอาจจะถูกมองว่าไม่มีประสิทธิภาพก็ได้นะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งหนังสือก็มีคำตอบที่จับต้องได้ให้เรานะ คือเขาไม่ได้บอกให้เราหยุดทำงาน แต่ให้เปลี่ยนวิธีทำงาน
ยังไงคะ
กลยุทธ์ที่ทำได้เลยก็คือจำกัดข้อมูลขาเข้าหรือ limit inputs
อ๋อ ก็คือปิดแจ้งเตือนกำหนดเวลาเช็คโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ เพื่อป้องกันสิ่งที่เรียกว่า decision fatigue
ภาวะสมองล้าจากการตัดสินใจ
ใช่ครับ พอสมองเราไม่ต้องตัดสินใจเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ตลอดเวลา มันก็จะมีพลังงานเหลือไปทำงานที่สำคัญจริง
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนสร้างเกราะให้สมองเราเองเนาะ
ๆ ครับผม
อีกวิธีที่หนังสือพูดถึงแล้วหนูว่าน่าสนใจมากก็คือ การเขียนบันทึกหรือ journaling ค่ะ
อือหือ อันนี้ดีมากครับ เขาบอกว่ามันเหมือนการมีสมองส่วนที่สอง
สมองส่วนที่สอง
ครับ การที่เราได้ระบายความคิด ความกังวลลงไปในกระดาษเนี่ย มันช่วยให้เราได้ถอยออกมามองปัญหาของตัวเอง เหมือนเป็นคนนอก
อ๋อ ให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นไม่จมอยู่กับอารมณ์
ใช่ครับ มันคือเครื่องมือกรองความคิดชั้นเยี่ยมเลย บางทีเราเจอทางออกตอนกำลังเขียนอยู่นั่นแหละ
จริงค่ะ สรุปแล้วในส่วนของจิตใจก็คือการสร้างป้อมปราการข้างใน เพื่อให้เราสู้กับโลกภายนอกที่วุ่นวายได้ดีขึ้นนั่นเอง
ถูกต้องครับ
แต่ว่าบางทีปัญหามันลึกกว่านั้นนะคะ บางคนจัดระเบียบงานได้ดีมากเลย แต่ข้างในลึกๆ กลับรู้สึกว่างเปล่า อันนี้น่าจะเกี่ยวกับส่วนที่สองที่หนังสือพูดถึง คือจิตวิญญาณ
ใช่เลยครับ ส่วนนี้ลึกซึ้งมาก ความนิ่งทางจิตวิญญาณในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนานะครับ แต่เป็นเรื่องของความสงบจากตัวตนข้างในของเราเอง
แล้วมีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ และเป็นตัวอย่างที่เจ็บปวดแต่ชัดเจนมาก คือไทเกอร์วูดส์
โอ้ ไทเกอร์วูดส์
ในสนามกอล์ฟเขาคือเทพเจ้าแห่งความนิ่งเลย สมาธิสูงสุด แต่
แต่ชีวิตนอกสนามกลับพังทลาย
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันมาก
ทำไมล่ะคะ ทำไมคนที่มีความนิ่งระดับนั้นถึงควบคุมชีวิตส่วนตัวได้
เพราะสิ่งที่ไทเกอร์วูดส์มี มันเป็นความนิ่งแค่ในระดับทักษะหรือ skill เท่านั้นเอง
อ๋อ เป็นแค่ skill
ครับ แต่จิตวิญญาณของเขากลับมีเหมือนมีบาดแผล มีช่องว่างจากปมในวัยเด็กที่ไม่เคยถูกเยียวยา เขาเลยต้องโหยหาความตื่นเต้นจากภายนอกมาเติมเต็มตลอดเวลา
ที่หนังสือเรียกว่าการเยียวยาเด็กน้อยในใจหรือ Heal the Inner Child
ใช่เลยครับ คือการเผชิญหน้ากับแผลในอดีต เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องวิ่งหนีมันไปตลอดชีวิต
ฟังดูเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้าหาญเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าจะให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น เราจะสร้างความสงบทางจิตวิญญาณได้ยังไงบ้างคะ
มีหลายข้อที่ทำได้จริงเลยครับ ข้อแรกที่ทรงพลังมากคือ การรู้จักคำว่าพอ หรือ enough
โอ้โห คำนี้สำคัญมากในยุคโซเชียลมีเดียเลย ที่เราเห็นชีวิตคนอื่นแล้วก็เปรียบเทียบตลอดเวลา
นั่นแหละครับ การตระหนักว่าสิ่งที่เรามีมันเพียงพอแล้วเนี่ย คือการตัดวงจรการวิ่งไล่ตามที่ไม่สิ้นสุด มันสงบลงเยอะเลยนะ
อีกข้อที่น่าจะช่วยได้คือเรื่องความกตัญญูหรือ gratitude หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ การฝึกขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เรามี แทนที่จะโฟกัสแต่สิ่งที่ขาด มันช่วยเปลี่ยนมุมมองได้จริง
หนูว่าเรื่องรู้จักพอนี่เป็นยาถอนพิษของวัฒนธรรมการทำงานแบบ hustle culture เลยนะ ที่บอกว่าเราต้องทำมากขึ้น เก่งขึ้นตลอดเวลา
ๆ จริงครับ การหยุดแล้วบอกว่า เท่านี้ก็ดีแล้ว อาจจะท้าทาย แต่ก็จำเป็นมากเพื่อรักษาสภาพจิตใจเราไว้
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อีกสองข้อที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การยึดมั่นในคุณธรรมครับ
คุณธรรม
ครับ คือการทำอะไรที่ขัดกับคุณค่าในใจตัวเองเนี่ย มันจะสร้างความรู้สึกผิดที่คอยกัดกินความสงบของเราจากข้างใน แล้วก็เรื่องการเอาชนะความโกรธ
อันนี้ยากเลยค่ะ
ยากครับ แต่ต้องฝึก เขาบอกว่าความโกรธเหมือนกรดที่ทำลายภาชนะที่ใส่มันเอง การฝึกรู้ทันอารมณ์ หยุดคิดสักนิดก่อนโต้ตอบ จะช่วยรักษาทั้งใจเราและความสัมพันธ์กับคนอื่นได้
พอจิตใจกับจิตวิญญาณเริ่มนิ่งแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายที่ฟังดูย้อนแย้งที่สุดเลยค่ะ คือร่างกาย
ครับผม
หนังสือบอกว่าความนิ่งไม่ได้มาจากการอยู่นิ่ง ๆ แต่มาจากการเคลื่อนไหว
ใช่ครับ นี่คือ paradox ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเราไม่สามารถมีจิตใจที่นิ่งได้ในร่างกายที่วุ่นวาย
ร่างกายที่วุ่นวายหมายถึงอะไรคะ
ก็คือร่างกายที่ไม่ได้รับการดูแล พักผ่อนไม่พอ หรือเต็มไปด้วยความเครียดสะสม ตัวอย่างที่น่าทึ่งมากคือวินสตันเชอร์ชิล
อดีตนายกอังกฤษ
ครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่มันดูเดือดมากๆเนี่ย ท่านใช้วิธีก่ออิฐกับวาดภาพเพื่อจัดการความเครียด
โหก่ออิฐเลยเหรอคะ
ครับ การทำงานที่ใช้แรงกาย แต่มีจังหวะซ้ำๆแบบนั้น มันช่วยให้สมองส่วนที่ใช้ตัดสินใจเรื่องเครียดๆได้พัก
อ๋อ ก็เหมือนกับการที่เรามีงานอดิเรกที่ไม่เกี่ยวกับงานหลักเลย เพื่อให้สมองได้ reset ตัวเอง
ถูกต้องครับ อีกแนวคิดหนึ่งที่ทรงพลังมากคือคติของชาวเซนที่ว่า ตัดฟืนตักน้ำ
Chop wood, carry water.
ใช่ครับ เขาเล่าเรื่องชอนกรีน นักเบสบอลที่ฟอร์มตกอย่างหนัก เขาเลิกกังวลเรื่องผลลัพธ์ไปเลย แล้วกลับมาโฟกัสแค่กระบวนการตรงหน้า
คือแค่เหวี่ยงไม้ให้ดีที่สุดในแต่ละครั้ง
แค่นั้นเลยครับ แล้วสุดท้ายฟอร์มเขาก็กลับมาดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ มันคือการสร้างความนิ่งผ่านการลงมือทำอย่างมีสตินั่นเอง
งั้นกิจวัตรทางกายที่เราทำได้ง่าย ๆ เพื่อสร้างความนิ่งมีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือการเดินครับ นักคิดในประวัติศาสตร์หลายคนใช้การเดินเป็นเครื่องมือทำงานเลยนะ เพราะมันช่วยให้ความคิดคลี่คลาย
อืม จริงค่ะ
2 คือการสร้างกิจวัตร การนอนตื่น กิน ทำงานเป็นเวลา มันช่วยลดภาระการตัดสินใจเรื่องเล็กน้อย
และที่สำคัญที่สุดอาจจะสำคัญกว่าทุกข้อที่พูดมาเลย คือการนอนหลับให้เพียงพอใช่ไหมคะ
อันนี้คือสุดๆเลยครับ คนมักจะละเลยที่สุดเลยนะ
ใช่ค่ะ การอดนอนนี่ตัวเร่งให้เกิดภาวะหมดไฟเลย หงุดหงิดง่าย สมาธิสั้น
ในหนังสือถึงกับบอกว่า การพักผ่อนไม่ใช่ความเกลียดคร้าน แต่มันคือการซ่อมแซมอาวุธ
โห คมมากเลย
ครับ ถ้าเราอดนอนก็เหมือนเอามีดทื่อๆไปสู้ในสนามรบ
พอฟังทั้งหมดแล้วทั้งจิตใจจิตวิญญาณร่างกายมันวนกลับมาที่จุดเดียวกันเลยนะคะ คือการสร้างพื้นที่ว่างๆให้กับตัวเอง
สรุปได้ดีมากครับ
เพื่อให้เราได้หยุดคิด ไตร่ตรอง และเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติแทนที่จะโต้ตอบไปตามสัญชาตญาณ
ใช่เลยครับ ความนิ่งมันไม่ใช่สภาวะที่เฉื่อยชานะครับ แต่มันคือจุดพักเชิงกลยุทธ์
จุดพักเชิงกลยุทธ์
เหมือนพลแม่นปืนที่ต้องกลั้นหายใจแป๊บหนึ่งก่อนลั่นไก เพื่อที่เกิดความแม่นยำสูงสุด ในโลกธุรกิจที่หมุนเร็ว คนที่นิ่งที่สุดท่ามกลางความโกลาหล คือคนที่มีความได้เปรียบสูงสุดครับ
เพราะเขามองเห็นภาพรวมได้ดีกว่าคนที่กำลังตื่นตระหนก
ถูกต้อง
งั้นถ้าจะให้สรุปเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับคนที่อยากจะเริ่มสร้างกิจวัตรแห่งความนิ่ง มันคงไม่ใช่การทำอะไรยิ่งใหญ่ แต่เป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันสินะคะ
ใช่เลยครับ อาจจะเริ่มจาก วันจันทร์ตื่นนอนมา อย่าเพิ่งจับมือถือใน 30 นาทีแรก
โห ยากเลยนะคะ
ยากหน่อยครับ แต่เพื่อให้จิตใจได้ตื่นอย่างสงบ หรือวันอังคารก็ลองเขียนบันทึกสั้นๆ ระบายความกังวล
แล้ววันพุธล่ะคะ
วันพุธลองเดินเล่นเงียบๆ ตอนพักเที่ยง ไม่ต้องใส่หูฟัง
ให้ได้อยู่กับตัวเองจริง
ครับ วันพฤหัสก่อนจะซื้อของหรือจะเข้าไปร่วมวงดราม่าไหน ลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นจริงๆไหม
ๆ เป็นการฝึกเบรกตัวเอง
และวันศุกร์ลองขอบคุณความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆในสัปดาห์ แล้วก็นอนให้เต็มอิ่ม
เป็นแผนปฏิบัติการ 5 วันที่ทำตามได้จริงเลยค่ะ
ครับผม มันคือการฝึกกล้ามเนื้อแห่งความนิ่ง ให้แข็งแรงขึ้นทีละนิด
เหมือนเป็นการพาตัวเองออกมาจากโดปามีนลูปหรือวงจรการเสพติดความตื่นเต้นจากโซเชียลมีเดียที่ทำให้เราทำงานแบบ Deep Work ไม่ได้
ถูกต้องเลยครับ
สุดท้ายนี้เนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะในหนังสือความนิ่งคือกุญแจยังมีเรื่องราวและปรัชญาที่ลึกซึ้งอีกมากที่เราให้ไปสำรวจต่อ
ใช่ครับ ท้ายที่สุดแล้วข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามให้เรากลับไปคิดนะครับว่า ชีวิตที่เรากำลังสร้างอยู่ทุกวันนี้ มันมาจากการที่เราเลือกที่จะนิ่ง เพื่อตอบสนองอย่างชาญฉลาด หรือเราแค่กำลังใช้ชีวิตไปกับการโต้ตอบการแจ้งเตือนครั้งถัดไปเท่านั้นเอง
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปทบทวนเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนังสือดีๆ ความนิ่งคือกุญแจนะคะ
ขอบคุณผู้เขียน Ryan Holiday ผู้แปลคุณจารุจันทร์คงมีสุข และสำนักพิมพ์ วีเลิรน์ ด้วยครับ
และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์พอดแคสต์คู่หู AI เมาท์หนังสือ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ